สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูจะให้มาตอบคำถามเรื่อง ธงต่างๆในประเทศไทยกันนะครับ ซึ่งนักเรียนจะได้รู้ว่าธงต่างๆในประเทศไทยนั้นมีอะไรบ้าง เริ่มจากท่านแรกค่ะ เด็กชายคนแรกใครครับ
ผมก่อนครับคุณครู
เพราะว่าครูเกิดมาก็ยังไม่เคยเห็น นี่คือ ธงอะไร
อันนี้เป็นธงชัยเฉลิมพลกองทหารอาสาสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เป็นธงด้านหลังครับ
เป็นด้านหลังของธง
ใช่ครับ อันนี้คือธงด้านหลังครับ
ถูกต้องครับอันนี้ธงด้านหลังครับ แล้วนี่อะครับ
ก็จะเป็นคาถาชัยศรีที่คาถาเขาเขียนที่เขาเขียนไว้ข้างบนแล้วก็ข้างล่างครับครู
จริงเหรอครับเด็กชายบอลคาถาทั้งสองอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ
คาถาที่อยู่ข้างบนธงนะครับ เขาบอกว่าเป็นคาถาบทสวดชนะมารครับ
ถูกต้องครับเด็กชายบอลเขาเขียนแบบนี้เขาเรียกว่าคาถาบทสวดชนะมารครับเด็กชายเบิร์ดมาตอบคำถามครูครับ และนี่ธงอะไรครับครูก็ไม่เคยรู้เหมือนกันนะครับ ว่ามาจากไหน
ธงราชทูตครับครู
ต่อไปครับ
ธงผู้บัญชาการทหารสูงสุดครับ
ธงอะไรนะครูกำลังปิดอะไรอยู่ครับ
ธงหมายยศพลอากาศจัตวาครับ
ปิดอะไรอยู่
ก็จะเป็นดาวสีขาวหนึ่งดวงครับ อยู่บนพื้นหลังสีฟ้า
นี่ครับ
ธงประจำจังหวัดอุทัยธานีครับ
ก็เห็นแค่นี้เองนะ แน่ใจนะ
ธงนี้นะครับที่ผมไปศึกษามานะครับ จะเป็นพื้นหลังสีเหลืองแล้วก็พื้นหลังสีเขียวตัดกันในแนวนอนตรงกลางก็จะเป็นตราประจำจังหวัดอุทัยธานีครับ ก็จะเป็นรูปศาลาสมเด็จพระปฐมบรมมหาชนกข้างหลังก็จะเป็นเขาสแกครับ
ใช่ไหมล่ะครับเด็กชายบาสครูขอดูก่อนนะ ถูกต้องครับ แล้วนี่ธงอะไรครับ
ธงราชนาวีครับครู
ธงราชนาวี เป็นไงบ้างครับเด็กชายโต้ง
ธงราชนาวีใช่ไหมครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายกับธงชาติ แต่ตรงกลางของผืนธงมีวงกลมสีแดงขนาดเส้นผ่าสูงกะสูงกลางยาวสี่เมตร ตรงในวงกลมจะมีช้างเผือกทรงเครื่องยืนแท่นครับ
ถูกต้องครับ